วันนี้มาให้ในเรื่องของตัวตนนะ ตัวตนคืออะไรแล้วทำไมเราจะต้องหาตัวตนให้เจอ ตัวตนนะคะก็คือความเป็นตัวเรานี่แหละนะคะ สิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เป็นเรานะคะ นี่แหละเรียกว่าความเป็นตัวเองของเรานะคะ โดยตัวตนเนี่ยจะแบ่งออกเป็นอยู่สองอย่างคือหนึ่งตัวตนทางโลกคือสิ่งที่เป็นตัวเรานะคะ อีกอีกอย่างหนึ่งคือเสียงคำอธิบายในเชิงของจิตวิญญาณ คือเราคืออะไรนะคะเราเรามาเกิดที่นี่เพื่ออะไร อันนั้นจะเป็นตัวตนทางจิตวิญญาณนะคะ แล้วตอนนี้นะคะครูจะสอนในเรื่องของตัวตนในในทางโลกก่อนก็คือความเป็นเราทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นเรานะคะ การหาตัวตนก็คือการที่เราเนี่ยนะคะกลับมาเพื่อที่จะเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าเราเป็นใครชอบอะไรรักอะไร เราเกิดมาเพื่ออะไรเป้าหมายชีวิตคืออะไรเราต้องการอะไรในชีวิตของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวเราทั้งหมดทั้งมวลนะคะ นี่คือตัวตนแล้วเราหาตัวตนเพื่อที่เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น เติมเต็มตัวเอง เติมเต็มหัวใจของตัวเองนะคะ แล้วก็เติมเต็มจิตวิญญาณตัวเอง และที่สำคัญอีกข้อหนึ่งคือ เพื่อที่จะได้คุณเนี่ยนะคะ จะได้นำสิ่งที่คุณได้ค้นพบเนี่ยนะคะ ไปสร้างชีวิตในแบบที่ปรารถนา สร้างตัวตนในแบบที่ปรารถนา คือพูดง่ายๆเลยถ้าเข้าใจตัวเองแล้วก็จะได้นำสิ่งที่เราเนี่ยรู้นะคะ ไม่ว่าเราชอบอะไรรักอะไรต้องการอะไรเนี่ย หรือว่าเรามีเป้าหมายอะไรในชีวิต จะได้นำสิ่งนั้นนะไปสร้างให้มันสำเร็จ ให้มันเป็นจริงขึ้นมาสักที ถ้าหาตัวเองไม่เจอนะคะ มันจะเกิดอะไร มันก็จะเกิดความรู้สึกว่าสับสนงงงวยในชีวิตนะคะ เอ๊ะ ฉันเกิดมาทำไม เอ๊ะ ฉันชอบอะไร เอ๊ะ ฉันต้องการอะไรในชีวิต ไม่เข้าใจตัวเอง ก็จะไม่ไม่ค่อยมีความสุข ไม่ได้เติมเต็มในตัวเอง และที่สำคัญนะคะ ก็ไม่ได้นำสิ่งที่มันเป็นตัวเราที่เราเกิดมาชาตินี้ ที่จะเป็นเนี่ยไปสร้างให้มันเกิดขึ้นจริงสักที ก็หลายคนก็อาจจะตายไปแบบที่แบบเฮ้ยไม่ได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ หรือไม่ได้สร้างชีวิตในแบบที่ปรารถนา ไม่ได้เป็นคนในแบบที่ตัวเองปรารถนาอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ได้มาเจอคลิปนี้คุณโชคดีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะจงหาตัวเองให้เจอซะ คุณจะค้นพบตัวตนที่แท้จริงได้ภายในหนึ่งวันด้วยอีบุ๊กชุดนี้ แนะนำเลยอีบุ๊กนะคะ เจ็ดสิบ คำถามค้นหาตัวตนด้วยคำถามถึง เจ็ดสิบ คำถามที่ครูรวบรวมมาเป็นหมวดหมู่ ที่สำคัญไม่ได้มีแค่คำถามนะ แต่มันมีวิธีการที่คุณจะจูนกับตัวตนภายใน แล้วได้คำตอบที่เป็นคำตอบที่แท้จริง เป็นคำตอบที่มาจากตัวตนที่แท้จริง ถ้าใครที่อยากจะหาตัวเองเจอเร็วนะคะ จะได้ไปสร้างชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการเร็วๆเนี่ย ได้เป็นตัวเองในแบบที่ต้องการเร็วๆนะคะ ให้คุ้มกับที่ได้เกิดมาในชาตินี้จริงๆนะคะ ก็ สมัครมาได้เลยนะคะ inbox หรือทักไลน์นะคะ ลิงก์ด้านบนนะคะ มาได้เลยได้ราคาพิเศษไป คลิปนี้เท่านั้นที่ครูให้ราคาพิเศษบอกเลยว่าราคาพิเศษจริงๆ เอาไปเลย เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาเต็ม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะจำนวนจำกัดทักมาได้ให้แค่ สิบ ชุดแรกเท่านั้น ครูปิ๊กเป็นนายชีวิตง่ายนิดเดียวนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ